คลิปวิดีโอในวันนี้ทำการเล่น Minecraft Manhunt แต่วันนี้เรามีพลังของ THE FLASH ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำการเล่น Minecraft แต่มีพลังของ The Flash เราจะสามารถจบเกมได้หรือเปล่าโดยที่ทีมงานผมก็มีพลังของ Flash เหมือนกันแต่เป็น Reverse Flash Zoom และ God Speed คลิปนี้เป็นไงไปดูเลยครับผมไป เราทำการเล่น Minecraft กันนะครับผมซึ่ง Minecraft Manhunt ในวันนี้ผมจะเป็น The Flash ไปเริ่มเลยดีกว่า ซึ่งฝั่งนู้นก็จะมีชุด The Flash เหมือนกันนะครับ แต่เป็นพวก Reverse Flash แล้วก็แบบ Flash อื่นๆอีกมากมายนะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเขาจะไล่ตามผมทันหรือเปล่านะครับเสื้อมีไม่ครบคนนะครับ ต้องแบ่งกันใส่นะครับ จะมีอยู่แค่ 3 ชุดนะครับผมก็คือจะเป็น Zoom God Speed แล้วก็ Reverse Flash นะครับต้องแบ่งกันใส่แบ่งกันใส่มาแต่ก่อนอื่นนี่ผมขอนี่ก่อนเลยผมขอรีบรีบสร้างอุปกรณ์ผมก่อนเลยเดี๋ยวผมตายเอาผมไม่อยากรีบตายโอเคครับฝั่งนู้นเขาก็มีชุดของเขานะครับฝั่งเราก็จะเป็นชุดของเรานะครับผมโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการไล่ฆ่าไก่ก่อนฆ่าไก่ฆ่าแกะก่อนดีกว่าครับเพราะว่าค่อยๆฆ่าทีละนิดทีละหน่อยแต่อย่าลืมนะครับยิ่งวิ่งเยอะก็ยิ่งใช้อาหารเยอะนะครับผมตามแบบตามในหนังเลยที่แบบว่าเวลาแบรี่วิ่งเสร็จต้องกินพิซซ่าเยอะแบบเดียวกันในหนังในซีรีส์เป๊ะๆเลย เฮ้ยอะไรอะ
จ้า
รู้ว่ามันตีไม่เข้าอะ
รู้ไหม คนเยอะได้กว่าได้เปรียบ
โอ้ยหนีก่อนดีกว่าครับทุกคนไป ฟึบครับ item ก่อนดีกว่าครับช่วงนี้อันตรายคือสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้นะครับผมอยากจะได้เป็นพวกอาวุธหรือว่าอะไรพวกนี้เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับตอนนี้คือของเราน้อยมาก <laughs> คนตกนี่สูงตายดึงโง่จริงเลยขอเอาอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่าไม่รู้ว่าข้างบนมันตามผมทันหรือเปล่านะแต่พูดตรงๆเลยครับคือ The Flash เนี่ยพลังป้องกันไม่ได้เยอะคือไม่มีอะไรเยอะเลยเว้ยไม่ได้แบบ healing อ่ะแบบ speed ตอน heal ก็คือไม่มีอะไรเลยครับก็ต้องระวังอันตรายกันหน่อยนะครับ ทำอะไรทำอะไรไม่มีเวลานอกไม่มีเวลานอกเรียบร้อยโอเคชุด The Flash หายไปชุดหนึ่งครับผมแต่เดี๋ยวเขาก็ได้ชุด The Flash คืนนะครับโอเคครับมาเราก็เก็บของเข้ามามีชุด Reverse Flash มา ข้างบนมีคนอีกแล้วว่ะโอ้ยคนมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยว่ะไอพวกกระจอกนี้ก็แบบอยากจะมาสู้กับผมเหลือเกินถึงแม้ว่าผมจะเป็น The Flash แต่ว่าผมก็ตายได้เหมือนกันนะครับเรียกว่า <laughs> พลังป้องกันมัน noob มากเป็นแค่ชุดเกราะมันถ้าเกิดเราดูจริงๆนะครับมันเหมือนว่าเป็นแค่ชุดเกราะพวก Netherite ใส่มันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้ป้องกันเยอะขนาดแบบแน่นหนานะครับเป็นแบบชุดเกราะเพชรเล็กๆน้อยๆแบบพลังป้องกันมันก็แบบระดับเกราะเพชรอะเนาะ
ไปเอาหนึ่งให้ตาย
มีคนติดมีคนติดมีคนติดตาย
เป็นซูมนะแท้
<laughs> มีคนกากเลย
มึงคือซูมนะแท้
มีคนใส่ชุดซูมแบบตายติดตายเบิร์ดคำซิวาเนี่ยต่อไปผมต้องหาที่จุดไฟก่อนตอนนี้ไม่มีที่จุดไฟเลยอุ้ยเสียงอะไรระเบิดอะเสียงอะไรระเบิด
คิดไปเอง
เพราะมันผมได้ยินเสียงอะไรระเบิดจริงๆเว้ยผมต้องขึ้นไปดูหน่อยละ
ไอ้
เหี้ยงูเรา
เราไอ้ diamond ว่ะ
ใช่เหรอไหนไหนโอ้ท็อตท็อตท็อต
เออ
ไหนว่าอยู่ตรงไหน
เออ อะไรเราอะอะไรเราอะ อะไรเราอะ หนีไปไหนหนีไปไหน
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนีไปไหนเฮ้ยหนีก่อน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 
เอ้ยนั่นไงนั่นไงไปไปน้องน้องตามพี่มาตามพี่บ่าวมา
วิ่งก่อนขอวิ่งละวิ่งละวิ่งละตอนนี้คือผมมีทอง16อันครับซึ่งถามมันผมว่าไอ้กานี่ตี
โอ้โอ้
ผมว่าซูม
ซูม
ซูมกากซูมกากจริง
นี่ผมเจอประตูลับนี่
อยู่ตรงไหนตรงไหน
เกดอยู่ไหนพี่รีบมาดีไปไหนแล้วไม่รู้
หาเจอผมนะ
อันนี้ไม่น่าใช่ซูมแล้วอันนี้น่าจะ noob
เฮ้ย
นี่ไงประตูนี่ไง
มีด้วยคนหนึ่ง จะตายแล้ว
ฮะ
รีบเข้าไป
เข้าไปแล้ว
เอ้าแล้วเราว่าใครอ่ะ
พี่กิตพี่กิตผมได้ของดี
เราไม่คิด อันตรายอันตรายอันตรายเฮ้ยเราทำอะไรอันตรายแถวนี้มันอันตรายเว้ยแถวนี้มันอันตรายเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวเราตายเว้ยคนเราเยอะว่ะ
โอ้ย
เอ้ยตีกูทำไมเดี๋ยวบอส
ตีผิดตัว
โอ้ my god
โอเค
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
โอ้โอ
ทำไมวะ
้
ทำไมวะ
เฮ้ยผมว่าตอนนี้มันมัวมันนัวมันนัวมันนัวเกินมันนัวเกินอะ
โอ้ my god
อะไร
โอ้ย โอ้ยโลแตกโอ้ยโลแตก
โอ้ my god
อะไร อะไรเราว่าแถวนี้มันนัวเกินแถวนี้มันนัวเกิน
ไม่แล้วจะตีกูทำไมเนี่ยใครตีกูเนี่ย
<laughs> เจอซูมหักหลังคือแบบมันตีกันไม่เจ็บเลยบอว่ามันต้องเจ็บบ้างดิ
ใส่ ชุด reverse แต่วิ่งไม่ได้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 
โอ้เออเราวะ
เรียบร้อยเรียบร้อยวิธีการกำจัดวิธีการกำจัดวิธีการกำจัด
เอา
ไปละไปละไปละล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น วิธีการกำจัดในพวก speed ทั้งหลาย
ประเด็นคือผมไม่มี speed
ครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราได้กันตรงเนี้ยผมว่าเราไม่ได้ไปไหนชัวร์ๆการที่เราจะได้ไปไหนเราต้องหาทางที่จะวิ่งไปทางอื่นบ้างที่ไม่ได้อยู่ทางนี้ทางเดียวไป รีบวิ่งก่อน
2 hours later.
โอเคครับมาตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงว้าวเบรสอู้อันตราย
ชุดแดงห้ามใช้
โอ้ อันตราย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 เอ้ยข้างบนเหมือนแก๊สไม่ยิงตัวอะไรแต่ไม่ได้ยิงผมอะ
เฮ้ยเขารู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้วมันมีพิกซอมบี้ทำไม
เออ <laughs> ไอ้นี่ไม่เคยเล่นมายคราฟ ไอ้นี่ไม่เคยเอาชีวิตรอดไอ้นี่ไม่เคยเอาชีวิตรอด
เอ้ย
โอเค
เฮ้ยไอ้แบะเอานี่ไป
เมื่อกี้ผมเจอ God Speed เฮ้ยเฮ้ย God Speed จะบิด God Speed จะบิดจะบิดอย่าบิดไอ้น้องอย่าบิดอันนี้บังอาจบิดบังอาจบิด นี่ไกไหนคอยดู
แบะเอานี่ไป ไป
God Speed เดี๋ยวจะสู้กับ lava speed ไอ้น้อง
โดนมีอาหารไหม
แล้ว
เสื้อไม่มีอ่ะ
ผมไม่มีพี่ของผมหมดแล้ว
โอ้
คือสิ่งนั้นน่ะสิ่งนั้นจะหายไปนะเกิด
ไม่ไม่
ไม่ตัวใหม่
เออ
ไม่มันพังกรงเบ็ดผมหมดเลยชีตมันฉลาดว่ะ
นี่ไงพี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่เนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้ว
ไม่เป็นไรกรงเบ็ดมีเยอะครับกรงเบ็ดมีเยอะครับ
มาแน
แพ้มีอาหารให้ไหมพี่ไอ้มีอาหารไหมข้างหลัง
่
เอา
<laughs>
เอาเอาเอา โง่ชึบแถวนี้น่าจะมีเอ้ยอะไรอะอะไรอะเอ้ยมันวิ่งมาตีแล้วมันวิ่งหนีอะเอ้ยมันทำตัวเหมือนนั่นเลยว่ะทำตัวเหมือน The Flash ใน Injustice เลย
Many hours later.
ก่อนนี้ผมขอทำการไล่ขุดทองก่อนดิไอ้เหยียดแม่ม monster มันเยอะเกินเหยียดแม่มเหยียดแม่มโอเคครับพอผมขึ้นมาข้างบนตรงเนี้ยผมเจอเหมือนแอปเปิลทอง enchant ใครสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันทำให้เหยียดแม่มแอปเปิลทอง enchant ได้มาฟรีโอเคก็ดีผมได้แอปเปิลทอง enchant มาฟรีรอบนี้ทองมีขวานเพชรมีทุกอย่างไปออกจากที่นี่กันโอเคครับผมกลับมาโลกปกติแล้วอันภารกิจต่อไปของเราคือนี่แหละทำเจ้าสิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์มาไอ้หนูลูกพ่ออุ้ยอุ้ยตรงนั้นมี yes ตรงนั้นมันสุดยอดแห่งของครับสิ่งที่ผมต้องการที่สุดขอไปสำรวจหน่อยนะ โอเคครับของเราน่าจะได้ครบแล้วไม่มีอะไรที่ผมต้องการอีกแล้วเมื่อเราได้ของครบทุกอย่างครบไปก็น่าจะพร้อมไปเพราะอาหารก็มีคนเอามาให้เราเพียงพอทุกอย่างก็คือดูดีใช้ได้ไป
3 hours later.
คือมันไม่ได้ไกลนะครับการที่ผมมาเจอ The End เนี่ยคือแบบมันก็ไม่ได้ไกลมากหรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมใช้ The Flash วิ่งมาแป๊บเดียวก็เลยถึงไปดีกว่าโอเคครับมามุ่งสู่
อ๋อถึงว่า
โลก
ทำไม
The End เรียบร้อย
ไหนพี่กิตตัวไหน
เออ reverse
เรียบร้อย yes มีคนโดนเตียงของข้าไปคนหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมีคนโดนเตียงของระเบิดไปคนหนึ่งวายวายวายไทยทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
โอเคเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เฮ้ยนี่นี่ไง
ไปก่อนได้เปรียบเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยขอหนีกันหนีกันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ตาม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  โอ
อุ้ย้
ย
อุ้ย
วันนี้ก็ตีเองเลยโอ้โห
อุ้ย
โคตรเจ็บ
อุ้ยไม่เจ็บหรอฮึบฮึบโอเค
เจ็บ ตะแข็ง
วับวับวับไปวับมา
เอ้า
โอ้มีคนโดนมังกรฆ่าตายอีกโอ้ทุเรศแท้คือเงา
ไม่คือโดนเก็บโดนพิษมังกรด้วย
มันอ่อนแอเกิน
คือเงาแท้คือเงาแท้
เออเจอเจอ
หนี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 มังกรตอนนี้เลือดลดไปครึ่งนึงแล้วครับโอเคครับอันนี้ต่อไปน่าจะเป็นศึกสุดท้ายของผมแล้วที่ผมจะจัดการมังกรผมต้องเตรียมต้องจัดการของทุกอย่างให้เรียบร้อยในเป็นศึกสุดท้ายของจริง
เร็ว ความเร็วความเร็ว
เรียบร้อยครับ
ความเร็ว อุ้ย
เรียบร้อย โอเค
ยังไม่ตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวเริ่มมาให้ไล่ตามเต็มเลย
โอ้โห มันยังไปต่ออีกมันยังไปต่อที่อีกนึกว่าศึกสุดท้ายแล้ว
เอา
เอามีคนตายเล่นอีกอ่ะ เอาทำไมตายเล่นกันบ่อยๆ เดี๋ยวนี้คนเขานิยมตายเล่นกันเหรอวะแม่แย่จริงโอเคครับมังกรใกล้ตายแล้วครับ จะถึงหน้าโอเคลูกกระสุนลูกธนูผมหมดแล้ว
ขัดขวางขัดขวาง
ลูกธนูหมดแล้วลูกธนูหมดแล้ว
ครับครับครับ
ขัดขวางขัดขวาง
เอ็มกูเว้ยอเวนเจอร์ตีมัน
เฮ้ยไม่มีใครมีเตียงเลยโอ้โหสบายผมแล้วงานนี้
ตีมันเลยเราว่าใครเนี่ยเฮ้ย
เวนเจอร์
ไม่มีใครมีเตียงก็สบายผมแล้วงานนี้ไม่มีใครมีเตียงก็สบายผมแล้วงานนี้
เขาวางลาวาค่ายม่อนไอ้นี่โดนเหยียบลาวาเพื่อน
เวนเจอร์
ไม่เว้ยคือผมใช้นั่นนะผมใช้ไอ้
ก่อนได้ไป
God Apple ผมใช้ Not Apple น่ะลาวาก็ไม่ได้ผลกับผมหรอก
ไอ้ตายเอ้า
เอ้ย เร็วๆเขาจะตีตายแล้ว
เรียบร้อยโอ้โหจบครับมังกร
ดูเลย
เรียบง่ายและสบายใจแต่ผมงงมากเลยคือคนหลายคนคือระเบิดเตียงใส่ตัวเองตายแล้วก็แบบบูมบูมบิช